Support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้นะอิงดาวมาค่อนข้างช้าเนื่องจากติดธุระก็ต้องขอกราบขออภัยกับสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมทางหน้าช่อง YouTube กันด้วยนะคะ ทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะแต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ค่ะนี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะกด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งสองคู่กันเลยทีเดียวคู่แรกเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มพบกับทางด้านคริสตัลพาเลซคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับทางด้านเชลซีคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มค่ะอยู่ในอันดับที่แปดของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซค่ะที่อยู่ในอันดับที่สิบสามของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามคาเวนคอสเทสนะคะต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดนะเป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามยังไม่เคยแพ้ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเลยนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านฟูแล่มนะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์ค่ะส่วนนะคะฟอร์มนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่ายังเอาเอ่อยังทำผลงานค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่ยากอยู่เพราะว่าเกมในบ้านชนะไปสองนะคะเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาได้ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซค่ะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้านห้านัดหลังสุดถือว่าฟอร์มช่วงหลังทำผลงานค่อนข้างจะดูดีเพราะว่าเขาสามารถเก็บชัยชนะมาได้สี่นัดแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดยังไม่แพ้ใครเลยนะคะแล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนนะอย่างคริสตัลพาเลซพวกเขามาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ขอทดสอบทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านค่ะอย่างฟูแลมนะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาครึ่งลูกลบสิบน้ำได้ไหลมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบห้าค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสุดนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแลมเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สอง จุดหนึ่งสอง ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา หนึ่งจุดเก้าแปด แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดหนึ่งสอง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแลมจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่านะคะก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดสี่หนึ่ง ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสี่สาม แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาสองตังค์ที่เรทราคา สามจุดสี่หนึ่ง แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซก็เอ่อจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ มองว่าค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนั้นตอนนี้เปิดมาเปิดไปที่เรทราคา สามจุดสองหก ค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอ เรทราคาน้ำนะจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสองเก้า แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลลงไปที่เรทราคา สามจุดสองหก แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้อิงดาวมองว่ามีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนบอลเตะก็เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับคู่แรกค่ะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำที่ณตอนนี้นะคะค่อนข้างนะที่จะขยับไหลขึ้นมาแบบนี้ยังไงเกมนี้อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเลยละกันค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคริสตัลพาเลซฟอร์มในช่วงหลังยิ่งเป็นเกมนอกบ้านทำผลงานค่อนข้างที่จะดียังไงเกมนี้ถ้า คู่นี้ไม่จบลงที่ผลสกอร์เสมอ ก็น่าจะเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซละที่น่าจะคว้าชัยชนะกลับบ้านตัวเองนะคะยังไงอิงดาวมองว่าคริสตัลพาเลซไม่น่าแพ้นะคะในเกมนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรานะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้ค่ะอิงดาวนะหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี นะคะก็เป็นคู่ระหว่างนะคะแอสตันวิลล่าพบกับทางด้านเชลซีเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อมูลสถิตินะคะของทั้งสองทีมนี้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแอสตันวิลล่าค่ะอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางที่เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีนะที่อยู่ในอันดับที่หกของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามวินราพาร์คนะคะต้องบอกว่าสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาห้านัดล่าสุดเป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไปถึงเสมอสองและก็แพ้ไปสองนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่หนึ่งเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสี่ก็เป็นทางด้านเชลซีนะเกมนั้นนะคะเล่นในบ้านนะเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์กันด้วยค่ะส่วนฟอร์มนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างแอสตันวิลล่าค่ะเกมในบ้านห้านัดหลังสุดก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเพราะว่าเป็นการเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสามแล้วก็ยังไม่แพ้ใครเลยสองนัดล่าสุดก็จบลงที่ผลสกอร์เสมอส่วนใหญ่แล้วแอสตันวิลล่าจะจบลงที่ผลสกอร์เสมอซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะผลงานโดยภาพรวมกับเกมนอกบ้านฟอร์มช่วงหลังนะคะถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเพราะว่าไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เสมอแค่นัดเดียวนอกนั้นแพ้ทั้งสี่นัดอ่ะสามนัดล่าสุดแพ้รวดทั้งสามนัดติดต่อกันด้วยแล้วก็เกมนี้นะทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะพวกเขาก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่ามาในระบบเดียวกันระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ข้อทั้งสองทีมนี้ค่ะเขาก็เปิดมาให้เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะเออขอกราบขอไปเป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีค่ะที่เป็นฝ่ายเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบห้าน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอลบสิบค่ะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เปิดมาให้เป็นทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดหกหก นะถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดสองเก้า แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะ ไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดหกหก แบบนี้ โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชลซีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้อิงดาวมองว่ายังค่อนข้างจะยังเอาแน่นอนค่อนข้างจะยากอยู่ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเรทราคาน้ำณตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดสี่แปด ค่ะ ถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดหกห้า แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดสี่แปด แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าจะสามารถทำกำไรนะคะในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดสี่สอง ค่ะ ถ้าเราจะ ใช้เทคนิคทีเด็ดนะคะหนึ่งคูณสองของทางด้านเรทราคานะคะเสมอแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสี่เจ็ด แต่ณตอนนี้น้ำนะค่อนข้างนะคะที่จะไหลมานะคะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดสี่สอง แบบนี้โอกาสที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอก็มีความเป็นไปได้แต่ยังไงแล้วก่อนมาเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็ค่อยๆจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่สองนี้อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ดูจากเรทราคาน้ำค่อนข้างจะไหลลงมาแบบนี้ยังไงอิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเลยละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะว่า สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอก วี หนึ่ง อิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอก วี หนึ่ง ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคู่แรกนะอิงดาวนะขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคานะคะ ครึ่งลูกกันได้เลยสำหรับคู่แรกของเราค่ะส่วนคู่ที่สองนะอิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าเลือกจิ้มไปที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอก วี หนึ่ง ช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอ่าอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะนี่เลยค่ะฝากเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V1 ช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวแล้วอิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางในการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นอิงดาวจะอ้างอิงจากเรทราคาน้ำเป็นส่วนใหญ่ ถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดมีความเห็นต่าง สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลย เลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดสนใจอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอก V หนึ่ง ช่องนี้ของอิงดาวแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะ เรื่องฟุตบอลกับอิงดาวเป็นการส่วนตัวได้เลยค่ะ ที่ไลน์ส่วนตัวอิงดาว at ing หกแปดแปด นะคะ หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้ค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อิงดาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ โชคดีมีเงินใช้กันทุกๆท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ